ร้อนใน เคยเป็นกันหรือเปล่าครับ ไออาการร้อนในเนี่ยสำหรับผมอะเหรอ ก็เป็นค่อนข้างบ่อยอะก็ทำไงได้งานแต่ละงานมันก็ไม่ค่อยได้กินน้ำเท่าไหร่ แถมช่วงนี้ก็ออกกำลังกายบ่อยก็ เอาเป็นว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะ โดยสาเหตุที่ผมนั้นเป็นร้อนในนานขนาดนี้ก็เพราะว่าผมดันไปเล่นมวยปล้ำเสร็จแล้วก็ไปกินชาบูสรุปก็คือกัดปากตัวเองจนสุดท้ายกลายเป็นแผลร้อนในระยะยาว แต่ยังดีที่มันรักษาได้ด้วยการกินน้ำเยอะๆนะ แล้วก็นอนพักผ่อนที่เพียงพอ และผมก็ลองหาวิธีหลากหลายวิธีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ แต่ผลสุดท้ายอะเหรอ ใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อะกว่าจะหาย ก็ปกติแหละ และถ้าจะถามว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม ตอนนี้ก็ยังเป็นที่ลิ้นอยู่ เสียงผมก็เลยดูแปลกๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าอยากจะถามว่าผมทำคลิปนี้ทำไมอะเหรอ เอาเป็นว่าผมอะมีแค่เหตุผลเดียวนะ เหตุผลเดียวจริงๆ ก็คือ แค่อยากระบายแหละ เอาง่ายๆอึดอัดมานานแล้วไอ้ร้อนในเนี่ย คลิปผมมีแค่นี้แหละ ถ้าอยากให้มีคลิปเยอะขึ้นแล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง TamamaZero ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม เข้าใจ